แหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์บ้านเชียง อดีตที่ผ่านมา แหล่ง โบราณบ้านเชียงเป็นแหล่งโบราณสมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย มีอายุราว 5,600 ปี แหล่งโบราณคดีแห่งนี้ตั้งอยู่ส่วนบนของที่ราบสูงโคราช ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 400 ไร่ บนเนินดินรูปไข่ของหมู่บ้านตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงการตั้งถิ่นฐานและวัฒนธรรมของชุมชน เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงการตั้งถิ่นฐานและวัฒนธรรมของชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ที่มีความเจริญรุ่งเรืองและมีการพัฒนาทั้งทางด้านสังคม เศรษฐกิจ และเทคโนโลยีสืบต่อกันมาเป็นเวลายาวนาน แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง เป็นแหล่งโบราณที่สำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีการค้นพบหลักฐานการอยู่อาศัยของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ย้อนหลังไปถึง 5,000 ปี กรมศิลปากรได้เริ่มการสำรวจและขุดค้นเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2510 พบหลักฐานจำพวกเครื่องปั้นดินเผา เครื่องมือ เครื่องใช้ที่ทำด้วยเหล็กและสำริด รวมทั้งโครงกระดูกจำนวนมากมาย และในระหว่างการขุดค้นเมื่อวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2515 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการขุดค้นด้วยความสนพระทัยเป็นอย่างยิ่ง ต่อมาในปีพุทธศักราช 2517 ถึง 2518 กรมศิลปากรร่วมกับมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ทำการสำรวจขุดค้นแหล่งโบราณคดีที่บ้านเชียง และขยายวงกว้างไปยังแหล่งโบราณคดีใกล้เคียง และการขุดค้นที่บ้านเชียงอย่างละเอียดในครั้งนั้น ซึ่งการจัดเป็นการขุดค้นแบบสหวิทยาการ ส่งผลให้หลักฐานทางโบราณคดีและโบราณวัตถุที่ถูกค้นพบ ได้รับการศึกษาวิเคราะห์วิจัยด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ หลากหลายสาขาอาทิ นักพฤกษาศาสตร์ นักปฐพีวิทยาศาสตร์ นักโบราณคดี นักสัตวศาสตร์ ผลการศึกษาวิเคราะห์วิจัยเหล่านี้ สามารถให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องของสังคมและวัฒนธรรมสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในประเทศไทยได้ดีมากขึ้น จากการขุดค้นพบว่าคนในกลุ่มวัฒนธรรม บ้านเชียงได้มีวิวัฒนาการจากชุมชนขนาดเล็กที่เป็นสังคมเกษตรกรรมขยายตัวมาเป็นสังคมขนาดใหญ่ มีการจัดระเบียบทางสังคมติดต่อกับชุมชนภายนอกเพื่อการแลกเปลี่ยนเศรษฐกิจและได้มีการพัฒนาเรื่อยมา มีการนำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้เพื่อปรับสภาพความเป็นอยู่ให้เหมาะสมและกลมกลืน แต่ในที่สุดเมื่อดุลธรรมชาติเริ่มสูญหายจึงเกิดการอพยพขยายชุมชนออกจากพื้นที่เดิมจำนวนประชากรในระยะหลังลดน้อยลง และการอยู่อาศัยในลักษณะชุมชนได้ขาดช่วงไป นับเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่สันนิษฐานว่ากลุ่มวัฒนธรรมบ้านเชียงได้เคลื่อนย้ายเข้าไปกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมตามความเหมาะสมของพื้นที่แหล่งอื่นในที่สุด คุณค่าแห่งความเป็นมรดกโลก แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงเป็นปรากฏการณ์สำคัญของอารยธรรมสมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่มีความโดดเด่นที่สุดในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ เป็นตัวแทนวิวัฒนาการด้านวัฒนธรรม สังคม และเทคโนโลยีที่มีความเจริญรุ่งเรือง สืบทอดมาเป็นเวลา 5,000 ปี ในช่วงเวลาระหว่าง 3,600 ปีก่อนคริสตศักราช ถึงคริสตศักราช 200 แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงได้รับการขึ้นทะเบียนไว้ในบัญชีรายชื่อแห่งมรดกโลก แห่งอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลก เมื่อปีพุทธศักราช 2535 ด้วยคุณค่าและความโดดเด่นตามหลักเกณฑ์มาตรฐานข้อที่ 3 ดังนี้ เป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ที่หาได้ยากยิ่งหรือเป็นพยานหลักฐานแสดงขนบธรรมเนียมประเพณีหรืออารยธรรม ซึ่งยัง